ได้ไปเข้าคอร์สนะคะที่เกี่ยวกับ NLP นะซึ่งทางธรรมก็มาแล้วแต่มันไม่สุดแต่มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จริงไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยค่ะครูก็ได้ไปเข้าคอร์ส NLP แล้วครูก็โชคดีมากก็ได้ไปมีครูบาอาจารย์ในการสอนในเรื่องของนั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมนอนสมาธิทำสมาธิ ทุกอย่างเลยครบสูตรจากครูบาอาจารย์นะคะผู้รู้แจ้งนะคะ มันทำให้เราฟินอ่ะเอ้ยสวดมนต์ก็ฟินได้อ่ะคุณนั่นแสดงว่าอะไรไหมสัญญาณค่ะสัญญาณจากจักรวาลสัญญาณจากอะไรไม่รู้มาบอกครูว่ามึงจะพ้นทุกข์แล้วนะอย่างนี้เลยคุณเชื่อครูเหอะมันมีสัญญาณที่เราไม่รู้แต่มาวันนี้เรามองย้อนกลับไปเรารู้เลยมันคือสัญญาณคุณเคยเจอสัญญาณพวกนี้ไหมล่ะครูเป็นสัญญาณชั้นดีให้คุณเลยนะเพราะถ้าคุณไม่เจอครูคุณอาจจะไม่สวดมนต์นั่งสมาธิคุณไม่เจอครูคุณอาจจะไม่รู้เรื่องของดวงเดิงอะไรแบบเอ้ยจากคนที่ไม่ชอบดูดวงเลยอะไรแบบนี้เพราะจริงๆดวงอะค่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้ความผิดไม่ได้ผิดกฎหมายเข้าใจนะคะแต่มันคือความสุขความเพลิดเพลินครูไม่เคยดูดวงเพื่อการใดทั้งสิ้นนอกจากเพลิดเพลินเชื่อแล้วให้เกิดสิ่งที่ดีแค่นั้นค่ะนี่คือจริงๆคุณเจอสัญญาณจากครูแล้วนะคุณกำลังจะรวย133คุณกำลังจะรวยแน่นอนเพราะสุดท้ายแล้วเหมือนครูค่ะสัญญาณที่มาบอกครูคือการปฏิบัติเนี่ยใจมันเบาสบายมันรู้ว่านี่กูเจ็บแล้วนะเจ็บสุดๆนี่คือทรมานสุดๆนี่คือง่วงสุดๆมันจะให้เห็นความทรมานนะคะแล้วเราจะถามจริงว่ามาทำทำไมวะทำไมไม่นอนอยู่บ้านสบายๆวะก็เพราะเราติดความสบายๆไงชีวิตมันจึงไม่รอดเพราะเราติดสบายทำไมตอนก่อนนอนคุณถึงขี้เกียจจะสวดมนต์นั่งสมาธิเพราะคุณกินเวลาไปเต็มเปี้ยแล้วพอถึงเวลาที่คุณจะต้องสร้างให้ตัวเองคุณคิดว่าในวันหนึ่งที่คุณทำมาหากินโอ๊ยมาขายออนไลน์มาทำนู่นมาทำนี่แพ็คของเป็นร้อยๆกล่องคุยกับลูกค้าคุยกับทีมงานทำนู่นทำนี่คุณเข้าใจว่าสิ่งนั้นคุณทำเยอะแล้วใช่เยอะแล้วแต่คุณลืมให้ อะไรตัวเองหรือเปล่าคะคุณลืมมาเบิกบุญตัวเองกันหรือเปล่าคุณลืมหรือเปล่าว่าคุณจ่ายพลังออกไปตั้งเยอะคุณจ่ายพลังออกไปแต่คุณลืมให้พลังตัวคุณเองหรือเปล่ามันจึงทำให้คุณเสียพลังงานไปเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้มันถึงเสียกลับไปเยอะครูเคยมานั่งพิจารณาว่าทำไมกูต้องสวดมนต์นั่งสมาธิทุกเช้าเย็นโอเคต้องยอมรับว่าบางครั้งไม่ได้นั่งสมาธินะแต่สวดมนต์ทุกเช้าเย็นแต่สมาธิบางครั้งก็นั่งบางครั้งก็นอนบางครั้งก็นั่งพิงบางครั้งก็ปล่อยตัวสบายเอามือวางแล้วนั่งเฉยๆเพราะการทำสมาธิไม่ใช่มือทับซ้ายซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายไม่ใช่ จุดประสงค์ของการนั่งสมาธิคือความสบายคือการนั่งแล้วรู้ว่าจิตว่างดูจิตตามดูรู้จิตไม่ใช่ แรกๆก็หายใจเข้าหายใจออกแต่จริงๆแล้วความหมายของสมาธิคือตามดูรู้จิตว่าจิต สบายแล้วเบาตอนไหนจิตตอนนี้เป็นยังไงฟุ้งซ่านไหมดูมันว่าทุกข์ไหมดูมันว่าเป็นยังไงทุกข์แล้วยังไงต่อเหนื่อยไหมง่วงไหมเนี่ยค่ะเขาเรียกตามดูรู้จิต เมื่อก่อนครูก็เป็นค่ะ โอ้โห6 ทุ่มแล้วเหรอ ขอนอนก่อนนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หนูขอไหว้3จบหนูขอนอนก่อนนะคะคุณ เบิกให้คนอื่นนี่เบิกจริงเบิกให้ตัวเอง ง่วงขี้เกียจปวดหลังคัน นี่คือ มารที่มันจะไม่ยอมให้เราเบิกบุญให้ตัวเองค่ะครูก็เป็นคนนึงนะคะคุณที่ครูพูดเนี่ยครูไม่ได้ว่าใครทั้งนั้นแหละครูกำลังพูดเรื่องตัวเองแต่สำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะคะคุณเขาก็มีวิธีการนั่งเฉยๆปล่อยวางมีความสุขนะคะหรือคิดถึงเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะคะเทพเจ้าของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ สร้างความดีมีความสุขคือการมีความสุขคือบุญนะคะไม่รู้จะอธิบายยังไงถึงแม้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคแห่งความทุกข์ก็ตามนะคะแต่คุณเชื่อครูนะคะเมื่อมันสุขทางใจอะไรอะไรมันจะผ่านได้ดี